ดีค่ะ กิจกรรม การทดสอบของสายลม อันที่สอง การพุ่งโจมตีนะคะ ก็จะให้ทำลายค่าย ห้า ค่ายเหมือนเดิม ทำลายค่าย ห้า ค่ายเหมือนเดิม กิจกรรมจะปรากฏขึ้นในแมปแล้วนะคะ คือตรงนี้ ตรงนี้ เสร็จแล้วพอเริ่มท้าทายกิจกรรมอันแรกไป ก็จะไปท้าทาย มันจะมีลมให้เราไปท้าทายต่อเนาะ เหมือนครั้งที่หนึ่งเลยนะคะ ครั้งนี้คิดว่าน่าจะเป็นมีสายลมช่วยให้พุ่งโจมตี เพื่อเพิ่มความสามารถการกระโดด นี่ไงล่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว เราเอาตัวนี้มา นี่แน่ มันมีคูลดาวน์การกระโดดไหม ไม่ต้องมีเตียวก็ได้แบบนี้ อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะ อุ้ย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 เคยะ เราสามารถกำจัดแบบเล่นได้เรื่อยๆไง อีกรอบนึง อือหือ จริงๆแบบถ้าไม่พุ่งโจมตีเราตีแรงกว่าไหม ไม่รู้เหมือนกันคุณ โอ้ มารอบสองแล้ว เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มาซาตาชิ ใครยังไม่ได้ฮิวมาฮิวก่อนแล้ว อืม มันมีสองระลอก มันพุ่งโจมตีมันแรงกว่าจริงไหมอ่ะ วิแรงกว่าจริง เหนื่อยไหมเคยะ แต่ถ้าติดคริก็อย่างอื่นมันก็แรงกว่านะ มาใกล้ๆได้ไหม อย่าพุ่งไปไกลอ่ะ เอาของหล่น ไม่เป็นไรเรากระโดดได้ <laughs> สุดยอดไปเลย นี่แน่ เรียบร้อย เรียบร้อยหรือยัง แล้วมีสายลมไปต่อไงล่ะ เก็บของไหม ไม่ต้องและไป คือตรงนั้นหรอโอ้นี่ก็วนกันอยู่หนึ่งรอบ หา นี่ก่อน นี่ มาก่อนเลยตัวเนี้ย อืม ดีจัง ใครเขาฮิวน่ะ ใครเขาฮิวฮือ ไม่ ไม่ให้ฮิว ไม่ให้ฮิว นี่แน่ โอ้โห อันนี้ใส่ไปก่อน อืม เอ๊ะ ยังไม่ ยังไม่หมดเหรอคุณ อุ้ย นี่แน่ อ้าว ตัวนี้ไม่ได้ อือหือ เอา เอาขึ้นไปปะอยู่ใกล้ๆ ได้ไหมล่ะ อุ้ย แล้วเขา เขา เขาพุ่งใส่ มันถึงเหรอ ดาเมจมันไม่ถึง คอเล่ อุ้ย คอเล่ ช่วยด้วย คอเล่ ช่วยด้วย ยิงไป เคยะจะเดี้ยงแล้วตอนนี้ แป๊บหนึ่ง ต้องการฮิว ช่วย ช่วยกันตีหน่อย อยู่ไหนเนี่ย เฮ้ย เมื่อไหร่ เมื่อไหร่จะเสร็จตัวเนี้ย มันบิน <laughs> ไปต่อจ้า แร่เล็กแร่น้อยก็เก็บเนาะ เดี๋ยวเราไม่เก็บของเลยแต่นี่มันเป็นกระเป๋าหมดแล้วไม่เก็บแล้วมั้ง ไปสิมันก็จะไม่ถึงแล้ว ไปต่อมัน event ท่องเที่ยวทั่วมาจาก จนวนมาจนจะถึงโดมเนี่ยถึงแล้วดีกว่า อุ้ย เฮ้ย เราด่านสุดท้ายแล้วเหรอ ใช่เหรอคุณ เฮ้ย เอื้อ จะเก็บฮิวก่อนแป๊บนึง เฮ้ย ไม่ต้องฮิวแล้ว ใครเขาสนใจใส่ไปเลย มัน อย่าแล้ว นี่แน่ โอ้โห คนนี้เนี่ยยังไง อือหือ เหลือคนเดียวแล้วคุณ แช่ไปก่อน ไม่รู้จะทำยังไง ฮิวด้วยจ้า แล้วก็โยนไป อือหือ ดูงี้เอาเซียวมา เราว่านี่ไง <laughs> ลงมา นี่แน่ อื้อหือ อุ้ยทะเล นี่แน่ นี่ให้มันแช่แข็งไป แบบเนี้ย ได้ เสร็จแล้ว แล้วฉันต้องขึ้นไปหาลม <laughs> เหนื่อยใจเหลือเกิน กระแสลมพาไปได้อย่างรวดเร็วครับ แต่ต้องปีนขึ้นไปก่อนนะ เอายังไม่ถึงด่านสุดท้ายหรอ นี่นึกว่าด่านสุดท้ายแล้ว เก็บซะ ขยันเก็บซะด้วยเรา ถึงแล้วลือ ใน ไหนอ่ะ เนี่ยเหรอ แป๊บนึง นี่ ตัวนี้ต้องจัดการก่อนถูกไหม แล้วก็ใส่ธาตุไม้เข้าไป อุ้ย อุ้ย นี่ อุ้ย อืม นี่แน่ จะ จะคิวก่อน ไปไปมีตัวธาตุ เออ เราธาตุน้ำแข็งมัน อืม เราเกลียดเขา <laughs> ไม่ชอบเธอเลยอ่ะ นี่นี่ ขอคิวก่อน เอื้อ อืม มันต้องพุ่งลงจากอากาศอย่างเดียวแล้วคุณ ถ้าใช้ตัวธาตุน้ำคือใน ในทีมเรามีแบบ อุ้ย ในทีมเรามันไม่ ไม่ สามารถจริง นี่แน่ ไหน อือหือ มาตัวนี้ได้ กระจายกันหน่อยมา พายุมาฮิวตัวเองหน่อยสิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เก็บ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 ไม่รู้เก็บทำไม แต่อย่างน้อยก็น่าจะช่วยได้ใช่ไหม อือหือ นี่แน่ ยังยัง ทีมต้องการฮิว โอ้โห อย่าหลบได้ไหมโอ้โห เข็น <laughs> เข็นทานุกิไปด้วย นี่แน่ มีต่อจ้า น่าจะค่ายหน้าค่ายสุดท้ายแล้ว ไป อืมโอ้แต่ไม่ได้เลยเออข้างล่างนี้ต้อง อืม ไหน โอ้โห คุณพระ มา เราอยู่ใกล้ตัวนี้ไว้ก่อนเลย แล้วก็โยนไป ไม่รู้ช่วยได้มากน้อยแค่ไหน ไม่เป็นไร อืม อุ้ย อย่า โอ้โห มัน มันดูด มันระเบิดด้วย อุ้ย ไม่ ออก ออกก่อน ออก ตรงนี้ไปอยู่ไม่ได้ ใคร อ๋อ นี่ได้ มา โอ้โห อือหือ เคยะมา แช่แข็งไว้ก่อน แต่ช่วยได้ ศัตรูจะได้ไม่ตีเรา นี่แน่ ศัตรูจะเข้าสู่สภาวะอ่อนแอหลังถูกจู่โจมด้วยอันนี้สามครั้ง เอ้า คือเพิ่งอ่านไง เอ้า อย่ารุม ไปเก็บรางวัลตรงอื่นก่อน วิ่งซะหน้าตั้งเลยจ้า น่าจะพอแล้วนะ นี่ไงน้องโผล่มาแล้ว เก็บรางวัล มันได้เพชรเฉพาะอันสุดท้ายนี่นา โถเอ้ย นึกว่าได้หมด แต่เราก็จะได้ เราเรียกว่าอะไรนะ ความสุขของเทศกาล ก็จะมาแลกสิ่งนี้ได้ไงล่ะ เหลืออีกสองอัน ก็ชื่นชอบกดไลค์หรือกดติดตามหรือคอมเมนต์พูดคุยกับเราได้นะคะ คลิปนี้ก็มีเท่านี้ค่ะ ไปเจอกันคลิปหน้านะ คลิปหน้าก็เป็นส่วนของการตามหากล่องอันอุดมสมบูรณ์ ก็วนๆไปแบบนี้แหละค่ะ ไว้เจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ